หลังจากเกิดฝนตกหนักไปสักครู่นี้ฮะพายุพัดลมแรงมาก ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่หล่นมาทับรถ toyota Camry ที่จอดไปข้างถนน หน้าบริษัท ที เค Service Power Group จำกัด สภาพความเสียหาย
เจ้า
ไม่บอก ป้ายประโดดบอก
อ่าเพราะมันมาตรงเพศ
อ่า
โอ้ยไอ
อันนี้ก็เดี๋ยวก็คือไปลงประจำวันกันเนาะ
้
เจ้า
ตัวแทนของพัทละก็ไปตกลงกับทางเจ้าของที่เสียหายนี่
เจ้า เจ้าเดี๋ยวรอประกันของเจ๊มา
ได้ได้ได้เดี๋ยวพอตกลงกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้เจดีย์งามเปิดมาเคลียร์เนาะเคลียร์ออกจากที่ก่อนจะยกไปตรงไหนก็ว่าไปเดี๋ยวไปลงประจำวันผมอยู่ที่โรงพักเนาะ
เดี๋ยวรอประกันเจ๊มาครับ
ได้ครับได้ครับ
นี่เจ๊เดี๋ยวถามก่อน
ค่ะ
ไอ้ที่เจ๊บอกว่าต้นไม้ไม่เกี่ยวเนี่ยมันไม่ใช่นะเพราะว่าไอ้ต้นไม้เนี่ยไอ้เนี่ยมันพัดไอ้ต้นไม้
ค่ะ อ่า
เห็นไหมฮะ ลงมาปุ๊บมันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยขวางไว้
อ่า
มันก็เลยลงตรงนี้ให้ไง
ไม่ต้นไม้นี่มันหักมันหักโดยธรรมชาติของมันมันล้มลงมาแต่ป้ายของเจ๊มันมาทางนี้
ไม่ใช่เนี่ยตรงเนี้ยฮะ
ทางนี้ครับ
นะตรงเนี้ยฮะเห็นไหมฮะตัวกิ่งไม้
อ่า ก็มันมันล้ม
โอเคโอเค
เนี่ยเจ๊ดูสายไม้นะครับ
เดี๋ยวคุยกันเรียบร้อยเดี๋ยวผมไปไปลอง
สายไม้ยังหักเลยเนี่ย
เออไฟไหม้อยู่ตรงนี้ไงมันก็มาตรงนี้ไงแล้วต้นไม้ของไอ้มันแวะไปอันไงเจ๊
ที่โรงพัก
เออแล้วมันก็ไปล่มเส้นห้ามตรงนั้นแต่ถ้าว่าป้ายของเจ๊เนี่ยมันปุ่งมาทางเพ่ไงเนี่ยปลายไม้ของเจ๊อยู่เนี่ยเจ๊ก็เอาเอาความถูกต้อง
โอเค
ในตัวบ้านนี่เจ๊ซ่อมมือหมด
โอเคแล้วแล้วไอ้ตรงที่เศษพวกเนี้ยที่มันไปกระชนหลังรถกระบะเนี่ย
เนาะ อ่า เออในกลางกระบะเอาเป็นโซนของเจ๊เนาะ
อ่า อ่าใช่
เอาเดี๋ยวกินน้ำยาของเขาครับ
โอเคเนาะ เจ้าอันนี้เดี๋ยวเจ๊ช่วยเนาะแต่ในตัวบ้านเสียหายเจ๊รับผิดชอบทั้งหมดเนาะนี่เจ๊อู้ไว้คือแบบคร่าวๆเนาะแต่ในตัวเพ่ในส่วนบ้านตัวเน เดี๋ยวเสียหายอะไรที่เปลี่ยนได้เดี๋ยวเจ๊จัดการ
ต้องรับผิดชอบให้หมด
รถนั้นแล้วกันนี่ของเจ๊เจ๊ยังรับผิดชอบให้อยู่แล้วอันนี้ตรงตรงใต้ตรงที่เป็นอะไรอย่างก็ อันนั้นตรงกระโปรงอ่ะไอ้ตรงติดกระจกอ่ะนะเดี๋ยวเจ๊ช่วยเนาะแล้วในตัวบ้านตีว่าป้ายเจ๊ปิวลงมาหล่นใจตรงไหน เสียหายเดี๋ยวเจ๊ซ่อมมือถึงฝ้าถึงอย่างเนาะอันนี้โอเค แล้วก็ไอ้รถกันนี่เดี๋ยวเจ๊ยกเข้าอู่เลยนะเอาตัวที่ตัวเองชอบอะยกเข้าอู่
เออเดี๋ยวเรื่องอู่เนี้ยผมว่าพ่อมัน
เจ๊อะ
มัน